ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มอุดรดัมซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็พามาดูรถตีดินนะครับ หรือว่ารถปั่นดินปั่นนานะครับผม อยู่กับ รถตีดินศิษย์พ่อเสือ by ช่างกิ๊กนะครับผม เครื่อง P สิบเอ็ด C นะครับผม สามร้อยยี่สิบแรงม้าครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับ มีคนมาหาท่านโชเฟอร์แล้วครับผม <laughs> โอ้มาเกือบไม่ทันครับท่านผู้ชม ตีจะเสร็จแล้วนะครับ โอ้นาแปลงนี้นี่ ใช้รถไถไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะตีง่ายอยู่นะครับ บายช่างกิ๊กศิษย์พ่อเสือครับท่านผู้ชม เครื่อง P สิบเอ็ด C นะครับ บรรยากาศก็ มีเมฆฝนครับผม ล้อมรอบไปหมดเลยนะครับ โอ้รถตีกับนกนี่ของคู่กันครับผม มีรถปั่นนารถตีดินที่ไหนนี่นกเต็มเลย โอ้ดูดูแล้วนี่ดินค่อนข้างจะเหนียวนะครับท่านผู้ชม ถ้าแห้งๆนี่ตียากครับนี่ดินแบบนี้นี่ เพราะว่า ดูดูแล้วนี่น่าจะแข็งนะครับ ถ้าแห้งมานะครับโอ้สงสัยสายพานหย่อนครับ มาวันนี้นี่ เสียงสายพานร้องครับผม โอ้ขับได้นิ่มมากครับท่านผู้ชม โชเฟอร์นี่ตีแบบนิ่มๆเลยไม่รีบครับผม แบบนี้นี่เจ้าของนานี่ได้ดีครับผม ได้คนขับ ใจเย็นแบบฝีมือนะครับ โรตารี่นี่กว้างใหญ่ครับผม ลูกตีนะครับ ลูกตีนี่ไม่รู้ว่าลูกตีสเปคเท่าไหร่นะครับผม ค่อนข้างใหญ่ครับผม ศิษย์พ่อเสือ by ช่างกิ๊กครับผม นี่ครับดิน ค่อนข้างเหนียวนะครับ ฟังจากเสียงรถแล้วก็ เสียงปั๊มนะครับผมปั๊มยี่สิบสามก็จะฮ้อนๆหน่อยนึงนะครับ ปั๊มใหญ่ครับสเปคใหญ่ครับผม รถตีนี่เสียงนี่จะนิ่มกว่า รถเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเครื่องใหญ่ครับผม ไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ เครื่อง P สิบเอ็ด ซี นะครับสามร้อยยี่สิบแรงม้าครับผม กำลัง มหาศาลเลยนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับท่านผู้ชม บางทีกล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แหมใจผมก็อยากลงไปเดินอยู่ด้านล่างอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเกรงใจเกรงเกรงใจพี่เขานะครับผม เดี๋ยวจะมีแต่ รอยเอานะครับ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็ นานี่ผมว่าน่าจะแข็งดีอยู่ แต่ขี้เกียจลงไปเดินนะครับ <laughs> อยู่บนหัวคันนาดีกว่านะครับผม แม่ต้องค่อยๆเลี้ยงหางไว้ด้วยครับท่านผู้ชม เพราะว่าบางทีนี่ อาจจะหัวเชือดแล้วก็หัวมุดนะครับ มันก็ทำให้ พื้นนาไม่ไม่เรียบนะครับหรือว่าไม่เสมอนะครับผมต้องค่อยๆคอยเลี้ยงหางด้วยนะครับ คอยยกคอยกดนะครับตรงไหนสูงเนินสูงก็กด ตรงไหนต่ำก็ยกนะครับ สไตล์เดียวกันคล้ายๆกับรถไถปั่นนานะครับ ตรงไหน ต่ำก็ยกหางตรงไหนสูงก็กดลงนะครับ แต่ตัวนี้จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ กดยกนะครับผม โซนนี้นี่มีหลายคันอยู่นะครับผมที่เห็นเห็นนะครับผมแต่ว่า ผมตามหาไม่เจอสักทีนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าพากันออกไปตีที่ไหนกันบ้างนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่คันนี้ครับผม ก็เลย ส่วนมากจะได้ดูแต่คลิปคันนี้เลยนะครับรถตีนะครับผม วันนี้ก็ตีอยู่ใกล้บ้านผมเลยนะครับ พอดีว่า ผมออกหาถ่ายคลิป มาเจอพอดีครับท่านผู้ชม ก็เลยจัดให้ดูกันหน่อยนะครับ โอ้บรรยากาศมันได้ครับท่านผู้ชม เมฆฝนนี่อยู่ด้านหลังเป็น background เลย บรรยากาศได้ครับท่านผู้ชม วิวสวยๆนะครับ ส่วนฝั่งด้านนั้นก็ จะเป็น หนองหานนะครับผมหนองหานกุมภวาปีนะครับหรือว่าทะเลบัวแดงนั่นเองนะครับผม วันนั้นเจ้าแคทเจ้า ซานี่ก็ทำงานอยู่แถวนั้นครับผม โอ้ หมุนมาเลย เก็บรายละเอียดไส้ในตรงกลางนะครับผม อ่ะโอเคครับผมส่วนวิดีโอชุดนี้ผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กับรถตีดินศิษย์พ่อเสือ by ช่างกิ๊ก สองพันสิบเก้า ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องฟิล์มอุดรดัมซิ่งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ